ในที่สุดบ้านก็ต่อเติมขั้นแรกเสร็จสิ้นแล้ว และตอนนี้ก็ได้เข้าสู่ตอนที่สี่กันแล้วนะคะ ไม่ทันไรก็จะเข้าหน้าร้อนปีแรกกันแล้ว ต้องเตรียมตัวอะไรอีกเยอะแยะเลย สิ่งแรกที่ต้องรีบมาซื้อเลยก็คือตู้เย็นค่ะ โดยภาคนี้ต้องมาซื้อเฟอร์นิเจอร์กับช่างก๊อตนะ เพราะภาคนี้จะไม่มีระบบซื้อของผ่านรายการทีวีแล้ว ส่วนเครื่องครัวก็ต้องไปซื้อที่ร้านของชำแทน ถ้าจำไม่ผิดภาคดั้งเดิมก็สีเหลืองเนาะ อะ น่าจะเป็นรักแรกพบของคาเรนละมั้ง ส่วนตัวว่าคาเรนในรูปลักษณ์ใหม่ก็สวยไปอีกแบบนะ ถ้าจำไม่ผิด ต้องเลือกข้อแรกมั้งเนาะ เดี๋ยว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 จะทะเลาะกันเพื่อให้ของฟรีกับเราหรอ แล้วกลายเป็นโมเมนต์น่ารักเฉยเลย <laughs> อ๋อ หญ้าสำหรับอาหารสัตว์ เอาล่ะ ซื้อของดีกว่า ได้ตู้เย็นแล้วทั้งที ก็ได้เวลาตุนของ อะ ต้องไม่ลืมเครื่องครัวด้วย ซื้อโลด โอเค น่าจะซื้อหมดแล้ว งั้นแวะคุยกับชาวเมืองหน่อยละกัน เอาล่ะ กลับบ้านมาเก็บของ มีสูตรอาหาร แต่ของยังไม่พร้อมสักอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปแล้วนะ แวะโรงแรมหน่อยละกัน อะ เหตุการณ์ของรันเหรอ น่าจะของใหม่นะ ไม่เคยเห็นมาก่อน แปลกๆนะ คือคนแข็งแรงสดใสแบบรันเนี่ยนะ จะรู้สึกป่วยหรือไม่สบายอะ ดัดลี่ผู้ห่วงรันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแบบนี้ จะวิตกก็ไม่แปลกแล้วนะ ส่วนเราที่มาพอดีรีบวิ่งเลยแฮะ คิดอะไรไม่ออก แต่ถ้าไม่ดีแบบนี้คลินิกโลดจ้ะ หมอเก่งอยู่ค่ะ ไม่น่าเป็นอะไรมากหรอก ฮะฮะ กินเยอะไปเหรอ นั่นดิ ไปกินอะไรมา ไหนไหน กินอะไรมา เออ สาบานนะ ว่านั่นคือกิน เดี๋ยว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  กินเยอะไปไหนเนี่ย เออ รันคะ นั่นกินแน่นะวิ คืองี้ ที่เคยบอกว่ารันทำอาหารเก่งสุดในบรรดาสาวๆอะ จริงๆคือเพราะนางชอบกินนี่แหละ ก็สมควรอยู่หรอก กินไปสักขนาดนั้นอะ หึ ทำอะไรนะ แล้วเราก็จะได้ของขวัญจากรัน เป็นกล่องเพลงที่พังแล้ว แต่สวยอยู่นะ
One hour later.
แวะในเมืองแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องสมุดหน่อยละกัน อ้าว เจออีเวนต์เฉยเลย เหมือนกำลังหาอะไรอยู่เลยแฮะ เอ้า ก็ไม่ได้จะทำให้ตกใจนี่ หาหนังสืออยู่จริงๆด้วยสินะ โอเค เดี๋ยวช่วยหาให้นะ อืม ไม่เจอเหมือนกันอะ เออ หาต่อกันเถอะ อะ ใช่เล่มนี้หรือเปล่า อะ นี่จ้ะ เอาล่ะ จบด้วยดี เพราะถ้าไม่ช่วยหา ก็น่าจะใจร้ายไปหน่อยนะ
A few moments later.
เอาล่ะ ในที่สุดก็วันสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิปีแรกแล้ว เอ่อ ยังไม่มีน้องสัตว์เลี้ยงอะ ก็คือเทศกาลเปิดหาดที่ภาคก่อนจะเป็นว่ายน้ำ จะเปลี่ยนมาเป็นแข่งจานร่อนแทนค่ะ อะ นั่นคือใครสินะ ถ้าฟังจากริก จะดูเหมือนใครเป็นคนนิสัยไม่ดี แต่ก็ต้องดูนิสัยในหลายๆด้านล่ะนะ และในเรื่องฝีมือทำอาหารของหนุ่มๆ ใครน่าจะทำอาหารเก่งที่สุดด้วยมั้งนะ อะ เมื่อกี้พูดถึงริก ก็เจออีเวนต์เลยแฮะ คำถามแบบนี้ ลองตอบข้อสองสิ บ้านที่ทำธุรกิจไข่ไก่อย่างที่นี่มีเครื่องอะ ถ้าจำไม่ผิด วันนี้วันเกิดของซาชานี่นะ เดี๋ยวต้องไม่ลืมห่อของขวัญ อะ ได้สูตรอาหารด้วยแฮะ เย้ สนิทกับหว่องจนเปิดระบบรับซื้อของแล้ว น่าเสียดายว่าไม่สามารถซื้อเมล็ดข้ามฤดูได้ แถมติดงานเทศกาลอีก ดังนั้นปีแรกจึงมีแค่เมล็ดสับปะรดเท่านั้นค่ะ ต้นทุนสูงหน่อยแต่คุ้มกำไรแน่นอน เอาล่ะ กลับฟาร์มเลยละกัน งั้นขอสิ้นสุดฤดูใบไม้ผลิปีแรกแต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีฤดูร้อนปีแรกกันนะคะ